สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมา cover เพลงถ้าเธอต้องเลือกในเวอร์ชั่นช่วยฟังก์ชันหน่อยนะ
ฟังก์ชันนั้นคืออะไร เธอรู้ไหม ถ้าเธอไม่รู้นั้นเรามาเรียนด้วยกัน ฟังก์ชันนั้นก็คือความสัมพันธ์ของโดเมนและเรนจ์โอ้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  โดเมนนั้นมันก็คือตัวหน้า ส่วนเรนจ์นั้นมันก็คือตัวหลัง R คือความสัมพันธ์จาก A ไป B ตั้งแต่นี้ต่อไปเรานั้นต้องจำให้ดี เอาละแต่ตัวตามที่ครูต้องการ ถ้า x กำลังสองจะได้เส้นโค้งง่าย มันชื่อว่าพาราโบลานั่นเองเท่านั้นก็พอ จุดยอดสุดมันเรียกว่าโวกรัม เขียนแทนด้วยตัว x และตัว k มันก็เลยต้องกลายเป็นความรู้ที่มีความรู้มากมาย ฟังก์ชันนั้นคืออะไรเธอรู้ไหม ถ้าเธอไม่รู้นั้นเรามาเรียนด้วยกัน ฟังก์ชันนั้นก็คือความสัมพันธ์ของโดเมนและเรนจ์โอ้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 